เพื่อนพอดีแบบเราสนใจเรื่องประวัติศาสตร์ว่ะ สงครามการเมืองอะของอาหลานอะระหว่าง พระบรมโกศกับพระเจ้าฟ้าอภัยว่ะ
ใช่เราก็เหมือนกัน
เราไปให้ครูเล่าให้ฟังว่ะ
ไปสิ
ครูครับพอดีผมสนใจเรื่องประวัติศาสตร์สงครามกลางเมืองอาหลานระหว่าง พระบรมโกศกับเจ้าฟ้าอภัยครับเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ข้าจะยกบัลลังก์ให้ลูกชายข้าดาเลน แต่ทว่า ดาเลนนั้นปฏิเสธ ข้าจึงจักยกให้ลูกชายข้าอีกคน เจ้าฟ้าอภัย
เรื่องราวเกิดขึ้นจาก พระเจ้าภูมินทราชาหรือพระเจ้าท้ายสระ ได้ยกบัลลังก์ให้ลูกชายคนรอง เจ้าฟ้าอภัย เจ้าฟ้าอภัยเกิดความลุ่มหลงในบัลลังก์
ข้าขอลาพระพุทธเจ้าค่ะ
ผ่านไปไม่นาน หลังพระเจ้าท้ายสระยกบัลลังก์ให้เจ้าฟ้าอภัย
ข้าขอโทษพระพร
ภายหลังที่พระเจ้าท้ายสระได้สวรรคต เจ้าฟ้าอภัยได้สั่งให้ทหารทุกคนเก็บข่าวเป็นความลับ
เหล่าทหารทุกคนจงฟังข้า อย่าให้ข่าวการสวรรคตของบิดาข้า ไปถึงวังหน้าได้หากมันผู้ใดส่งข่าวไปบอกข้าจะตัดหัวมันให้สิ้น
มีทหารลับของฝ่ายวังหน้าไปบอกข่าวให้พระราชวังบวรรู้ถึงเรื่องการสวรรคตของพระเจ้าท้ายสระ
ว่าไงล่ะพี่ชายก็ ไหนเจ้าว่ามาสิ ข้าพระพุทธเจ้าได้ยินความมาว่าเจ้าฟ้าอภัยได้รับพระราชบัลลังก์จากพระเจ้าท้ายสระแต่เจ้าฟ้าอภัยจะเก็บข่าวสารสวรรคตของพระเจ้าท้ายสระเพียงเพราะไม่อยากให้วังหน้าได้บุกรุกทวงอำนาจพระพุทธเจ้าค่ะ
พี่ชายข้าทำไมถึงทำร้ายข้ายิ่งนี้ทำไมถึงทำร้ายความจงรักภักดีของข้าที่มีให้ท่าน ทหารทั้งหลายของข้าจงเตรียมการทำศึกหลวงโดยมีเจ้าฟ้าอภัยและเจ้าปรเมศเป็นเจ้านายพวกมัน ไอหลานไม่รักดี
เจ้าฟ้าอภัยได้ทราบมาว่าข่าวถึงหูวังหน้าแล้ว จึงโกรธเคืองเป็นอย่างมาก จึงจะนำทัพไปเปิดศึกกับวังหน้า โดยมีเจ้ากรุงธนบุรีอาสานำทัพไปโจมตีวังหน้า
มันผู้ใดส่งข่าวไปในเมื่อวังหน้ารู้แล้ว ข้าเกรงว่าจะมาเอาคืนเหล่าทหารของข้า ไปโจมตีวังหน้าซะ
ทหารลับได้มาแจ้งข่าวให้กรมพระราชวังบวร รู้ว่าฝ่ายวังหน้านำทัพมาจากกรุงธนบุรี แล้วตีค่ายทหารวังหน้าแตกแล้วสามค่าย ภายหลังขุนชำนาญชาญณรงค์ได้มาอาสากับกรมพระราชวังบวร ว่าจะนำทัพออกศึกกับเจ้ากรุงธนบุรี
ข้าพระพุทธเจ้า รู้มาว่าทางวังหลวง ได้เคลื่อนทัพมา แล้วจากฝั่งธนเคลื่อนทัพ ผ่านสะพานช้าง แล้วโจมตีค่ายทหารวังหน้าแตกแล้ว ทั้งสิ้นสามค่ายแล้วพะยะค่ะ
ข้าพระพุทธเจ้าจักมาถวายบังคม ขอลาท่านและขออาสานำทหารจำนวนหลายคน ออกไปรบเพื่อนำชัยชนะมา ให้ท่านกรมพระราชวังเจ้าค่ะ
ย่อมได้แต่เจ้า จงจำไว้ จักต้องนำชัยชนะกลับมาให้ได้
พระพุทธเจ้าค่ะ
ขุนชำนาญชาญณรงค์ได้นำทัพออกศึกจนภายหลังได้รับชัยชนะกลับมา กรมพระราชวังบวรทรงปลื้มพระทัยเป็นอย่างมาก ก่อนที่จะให้ขุนชำนาญนำทัพไปตีวังหลวงจนชนะ ภายหลังได้แต่งตั้งเป็นเจ้าพระยาชำนาญบริรักษ์
เจ้าช่างมีฝีมือยิ่งนัก ข้าจักให้เจ้านำทัพไปโจมตีวังหลวงเสีย เจ้าจักยินดีหรือไม่
ยินดีอย่างยิ่งพระพุทธเจ้าค่ะ
จงไปเสีย
พะยะค่ะ
หลังได้รับชัยชนะกลับมา พระราชวังบวรได้ขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ หรือสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชที่สอง เจ้าฟ้าทั้งสองเห็นทีว่าจะไม่ดีจึงรีบหนีไป
หากหลานข้าทั้งสองคนยังอยู่เยี่ยงนี้ จักทำลายความมั่นคงของข้าได้ เจ้ากรมขุนชำนาญบริรักษ์จงนำทหารตามล่าไอ้สองคนนั้นมาให้ได้
ไปค่ะ
มันเป็นไปได้ยังไงน้องข้า
จะทำอย่างไรดีท่านพี่ข้า ข้าว่าเรารีบหนีไปไกลๆกันเถิด
ข้าคิดเช่นนั้น
เจ้าค่ะ
ไปเลยน้องข้า
ผ่านไปไม่กี่วัน เจ้าฟ้าอภัยและเจ้าฟ้าปรเมศวร์ก็ได้ถูกพระยาชำนาญบริรักษ์ จับกุมไปให้พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ก่อนที่จะตัดสินสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทน์
ฮะ เอ็งเป็นใคร
สวัสดีท่าน ข้าไม่ทำอะไรท่านเสียหรอก แต่ท่านทำไปกับข้าเสีย
ท่านพี่ข้า ข้าว่าเราถึงเวลาที่เราต้องสิ้นแล้ว เจ้าค่ะ ท่านพี่
จักไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น
ไป ไป
ภายหลังเจ้าฟ้าอภัยและเจ้าฟ้าปรเมศวร์ได้โดนพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศตัดสินสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทน์ ในเวลาต่อมาพระองค์ทรงโกรธมากจึงจะให้ทิ้งพระศพพี่ชายลงน้ำ
พี่ข้าจงทิ้งพี่ข้าลงน้ำเสีย คนที่ฆ่าน้องชายของข้า
ท่านพระบรมโกศข้าจะขอให้ท่านพระราชทานเพลิงพระศพพระเจ้าไท้สะขอรับ เนื่องด้วยในอดีตท่านทั้งสองเป็นพี่น้องที่รักใคร่อย่างยิ่งพระเจ้าค่ะ
เจ้าอยากโดนตัดหัวไง แต่ก็เอาเถอะถูกของเจ้า จงจัดถวายพระเพลิงศพขนาดเล็กให้พี่ชาย แล้วนำอัฐไปไว้ที่ท้ายวัดพระสันเพชรเสีย
พระพุทธเจ้าค่ะ
ภายหลังพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศได้ไปพบเจ้าคุณพระนเรนทร์หลานรัก เพื่อยกบัลลังก์คืน ภายหลังได้แต่งตั้งเป็นกรมขุนสุเรนทร์พิทักษ์
ข้ายินยอมที่จะให้พระนเรนทร์ครองราชสมบัติ
ข้าขออภัยเป็นอย่างยิ่งท่านอา ที่ข้าจักออกผนวช ข้าไม่สนใจที่จะครองพระราชสมบัติ แต่ข้าจักบวชเพื่อคุ้มกันภยันตรายแก่กรุงศรีทั้งสิ้น ข้าขอบพระทัยท่านมากท่านอา
พระนเรนหลานรักข้าขอบใจยิ่งที่ทำเพื่อกรุงศรีและข้าจะขอโทษเจ้าที่ได้ช่วงชิงชีวิตน้องเจ้าทั้งสองไป
ไม่เป็นไรดอกท่านอา น้องของข้า และควรได้รับผลกรรมที่กระทำต่อท่านเช่นนั้นแล้ว เพียงแต่ข้าขอให้ท่าน อโหสิกรรมให้น้องของข้าเถิด
เป็นความผิดข้าไม่สามารถอโหสิให้ได้ แต่ข้าจะอโหสิให้พี่ชายข้า
ข้าขอขอบพระทัยท่านยิ่งนัก ท่านอา
ในคราวอวยยศข้าจะให้พระเลนเป็นกรมขุนสุเรนพิทักษ์
ขอบใจเจ้าค่ะ ท่านอา
หลังจบความวุ่นวายทั้งหมด พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศก็ได้ขึ้นครองราชย์อย่างสงบสุข แต่ถือเป็นยุครุ่งเรืองของอยุธยาในแผ่นดินพระบรมโกศยุคสุดท้าย สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ หรือสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชที่สอง เป็นกษัตริย์องค์ที่ 31 ของไทยในสมัยอาณาจักรอยุธยา
เป็นไงบ้างเรื่องนี้
สนุกมากครับ
เรื่องสุดยอดมากครับ